สวัสดีครับ FC พ่อฮักแม่ฮักคำหล้าลำละครครับ มื้อนี้เป็นวันพุธครับ วันพุธ ครับ มื้อนี้ก็ได้ฟังครับท่านธวัชชัยครับ ก็ได้เว้าแล้ว ผมก็ได้เว้าแล้วแต่เมื่อเช้าเลยครับ ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนครับ ยังฮักลูกสาวคำหล้าลำละครครับ ยังฮักคำว่าพ่อฮักแม่ฮักครับ ต่างคนก็มากับลูกสาวครับ เว้าถึงสตอรี่ก็มาจากบ้านแพงครับ มาจากชีวิตของเด็กน้อยผู้หนึ่งที่หนีมาจากกรุงเทพฯครับ ไปทำงาน ก็มาสมัครร้องเพลง ออดิชั่นเพลงกับนำหนุ่มโจครับ แล้วก็ขับไปนั่งรถโกสุมไป สิเข้ามาขอนแก่นก็มาฮอดบ้านแพงก็เลยไปบ้าน สิลงหนองพัง หนองสะพังก็ประมาณ 7-8 โลครับ แล้วก็ลงรถก็เลยสิย่างขึ้นมา พายกระเป๋าย่างขึ้นมา พ่อใหญ่บ้านสองคอนเพิ่นก็มาเห็นว่า โอ้ หล้าสิไปไส ก็เลยว่าหนูว่าสิลงบ้านแพง หนูก็ขี่เลยมา เอ้า ซั่นพ่อใหญ่ไปส่ง ก็แค่นั้นเอง ก็ย่างประมาณนิดเดียวครับ แค่นั้นเขาก็มาเป็นประเด็น 8-9 โล 8-9 โล เพราะว่าลูกสาวเขาบอกว่าเขาขับผ่านปายมา แค่นั้นครับเป็นประเด็นครับ แล้วมาหาหนุ่มโจ แล้วก็มาหามาสมัครกับพ่อโจ ก็มาออดิชั่น มาหยังมันบ่ได้แล้ว ก็มาอยู่เพชรลำเพลิน ก็มาสร้างความดีความงาม มาสร้างเฮ็ดกลุ่มปิดให้พ่อๆ แม่ได้เงิน ได้สร้างเวทีทุกอย่าง ก็มีแต่ความดีครับ จัดกลุ่มปิดก็ได้หลายแสน คนเข้าเบิ่งก็เป็นหมื่นครับ เพราะฉะนั้นความดีของนางก็มีครับ ในเมื่อสุดท้ายก็อยู่บ่ได้ครับ คนสิจับก็มี หาว่าบ่มีใบนั่นใบนี้สิจับ ไปกรุงเทพฯก็บ่ได้ไปนำหมู่ อิหยังก็บ่ได้ไปนำหมู่ ไปลำก็บ่อยากให้ไปลำนำ ก็จำเป็นก็ต้องกลับบ้านนะครับ ความคิดของนางก็แค่นั้นเองครับ กลับบ้านเนี่ย กลับมาอยู่บ้านก็มาสร้างชื่อเสียงครับ ร้องเพลง อัดเพลง เฮ็ดกลุ่มปิด ไปเข้าเสียง ไปขึ้นวงเสียงอีสาน ไปขึ้นวงหลายวงครับ ในประเทศไทยเฮาครับ ขึ้นวงนั่นขึ้นวงนี้ครับ อยู่เมืองเลย ไปขึ้นวงแมนจักรพันธ์ ก็หลายวงครับ ก็ได้รับการชื่นชม ก็ได้การชมเชยอย่างดีครับ กับ FC เก่าๆ ผู้ที่สนับสนุนทุกคนก็ดีใจ ก็อยู่มาจนมาเฮ็ด EP 1 EP 2 ครับ อยู่เมืองไทยเฮานี่แหละครับ ก็ได้รับการชื่นชมยินดีจากพวกเขาเจ้าเคยเฮ็ดงานนำนะครับ EP 2 มาก็เลยว่า โอ้ย จั่งซั้นเฮ็ดเอาดอก ก็เฮ็ด EP 3 ก็เลยเฮ็ด EP 3 ก็เลยโดนไปแจ้งจับ โดนมาขังอยู่ ตม. มุกดาหารนี่ก็ 7-8 มื้อครับ เสียเงินไปหลายแสนครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่เราจำได้ การสตอรี่ของลูกสาวมา ครับ ก็อยู่ดีมีแฮงครับ มาประมาณบ่เกินถึงเดือนหรอกครับ ก็มียูทูบเบอร์หลายช่องที่เชียร์หมอลำเชียร์หยัง ไปๆ มาๆ ก็บ่มีหม่องไปครับ ก็ต้องมาด่าคำหล้า บ่ว่าอ้ายกะเทย บ่ว่าอ้ายหยังครับ ก็มาด่าคำหล้าลำละคร ใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่าง ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงครับ ต่อชาติวงศ์ตระกูล ต่อพ่อต่อแม่ ด่าไปหมดครับ แม่ก็ด่า พ่อก็ด่า ทุกคนที่เข้ามาวุ่นวายนำ บ่ว่าป๋าลอง บ่ว่าผู้ใดถืกด่าหมดครับ บ่ว่าแม่ใหญ่ยาหม่อง แม่ใหญ่ใดครับ ครับ การใส่ร้ายป้ายสีมันบ่แม่นธรรมดาครับ บ่แม่นการดราม่า ดราม่าเขาก็นิดๆ หน่อยๆ ครับ จั่งดราม่าลำไยเขาก็เฮ็ดเดียวครับ บ่พอเดือน ดราม่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดราม่าแพรวพราวก็บ่พอเดือนครับ ดราม่าผู้นั้นผู้นี้ก็บ่พอเดือนครับ เขาก็จบกันด้วยดี แต่นี่มันเป็นมหากาพย์ครับ เป็นปี 2 ปีแล้วครับ คุ้มด่ามานี่ครับ คุ้มใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่าง ผู้เสียผลประโยชน์บ้าง ผู้เคยได้เงินได้ทองนำคำหล้า เคยได้อยู่ได้กินนำคำหล้า เคยร่ำเคยรวยนำคำหล้า แต่ผลสุดท้ายบ่ได้อีหยังก็เลย เพราะว่าเขาฮู้ทัน การกินเงินกินทอง การเอาเงินเอาทองเขาต่างๆ นานา การเป็นการ เขาก็ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนผู้ใหม่ให้มาดูแลจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยเครียด อาฆาตมาดร้าย ตัวเองเคยได้เงินเดือนหนึ่ง 40,000 50,000 30,000 40,000 ก็บ่ได้ ก็จำเป็นต้องอาฆาตมึง ในเมื่อมึงบอกกูทำงาน มึงกูสิสั่ง กูสิขุด กูสิคุ้ย ทั้งๆ ที่แต่ก่อนนี่ไปนอนกินอยู่บ้านเขาครับ ไปนอนกินนำพ่อนำแม่เขา เมาจนตกบันไดครับ เมาจนตกเก้าอี้ แดกคักแดกแน่ครับ กินสารพัดสารเพ ได้เงินใช้พร้อมทุกอย่างครับ ยกย่องพ่อเขาคือเทวดา ยกย่องแม่เขาคือเทวดา ลูกเขาซั่น ตดก็หอม ขี้ก็หอม พอเวลาเขาเห็นขี้พื้น เอาเงินเอาทองผู้อื่นเขาบ่ เงินมาลัยก็บ่ให้ เงินหยังก็บ่ให้ จำเป็นเขาก็ต้องไปร่วมงานตั๊ว ถ้าบ่ร่วมงานก็จบกันตั๊วครับ จบกันด้วยดีก็แล้วไป จบกัน แต่นี่กลับมามีอาฆาตมาดร้าย ต้องเอามึงอย่างดี ต้องเอามึงอย่างดี ขุดคุ้ยมึง สิ่งที่บ่เป็นความจริงก็ขุดคุ้ยมา สิ่งที่เก่าๆ แก่ก็ขุดคุ้ยมา ให้มันสะแก่ใจเจ้าของครับ ว่าก็มีอีกช่องสองช่องสามช่องครับ ร่วมมือกันกับพวกนี้ ผมบอกว่าเกาะแสงคำหล้า หากินนำคำหล้า ที่ว่าเกาะแสงเพราะหยังวะติ ถ้าบ่เว้าเรื่องคำหล้า ก็บ่มีผู้ใดหาเงินหาทองให้ คันบ่เว้าเรื่องคำหล้า ก็บ่มีผู้ใดโยนเงินให้ คันบ่ได้เว้าคำหล้า ก็บ่มีผู้ใดเอาเบียร์เอาหยังให้ เพราะฉะนั้นจึงเกิดเว้าคำหล้า มีคนมาเบิ่งหลายก็ด่าไปบ่นึงเพิ่งเบิด ด่าไปจนบ่เป็นผู้เป็นคนครับ เพราะฉะนั้นผมถึงมาอธิบายให้พ่อแม่ฟังว่า การด่าเพราะอยากได้ยอดวิว ยอดแชร์ เพราะคำหล้าครับ นี่แหละเขาเอิ้นเกาะแสงคำหล้า หากินนำคำหล้า ก็แค่นั้นเองครับ ผมบอกแค่นั้นเอง คันบ่หาแสงกับคำหล้า ก็บ่เว้าเรื่องคำหล้าเท่านั้น ถ้าตราบใดที่เจ้าเว้าเรื่องคำหล้า ก็คือเกาะแสงคำหล้า หากินนำคำหล้าครับ โดยตัวเองบ่มีแนวเฮ็ด เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อแม่ เดี๋ยวมื้ออื่นผมขึ้นมาไลฟ์ ขึ้นมาเว้าคือเก่าครับ ตราบใดที่มันยังใส่ร้ายป้ายสีอยู่ ผมก็สิสวนมันจังซี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เข้ามาเบิ่งให้มันจบเลยครับเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณเลยครับ เลยครับ โฆษณาครับผม